สวัสดีค่ะ สวัสดี ก่อนที่จะเปิดมาก็ต้องสวัสดีเนาะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหยัง มื้อนี้ก็สิพามาย่างเลาะสวนทุเรียนน้อยค่ะ ปัญหาของดินเนาะ ปัญหาของดินไม่มีธาตุ ไม่มีธาตุอาหารตั้งแต่เริ่มปลูก มันก็สิบ่มีธาตุแล้ว เพราะว่าดินเฮาโละป่ายางออกแล้วมันเป็นดินทราย เวลาฝนตกมา มันก็สิเฮ็ดให้ดินแฉะ ดินอมน้ำ แล้วก็พอแดดออกมา ดินทราย เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะว่าดินทรายมันก็สิเป็นดินสมัด แล้วก็เป็นแข็งเลย มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแล้ว ถามว่าธาตุอาหารมีบ่ ธาตุอาหารก็บ่มีค่ะ ถ้าพูดเรื่องดินน่ะ แพ้เขาตั้งแต่ก่อนที่เฮาจะเริ่มปลูกเนาะ เนี่ย เฮาก็ปลูกมันก็สิเป็นดินทราย เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งที่ว่าธาตุอาหารที่ว่าบ่มีเลย เฮาสิปลูกระยะอยู่ที่เท่าไหร่ ระยะปลูกของเราก็อยู่ที่ เขาวัดเนี่ยประมาณ 9 คูณ 10 มั้งนี่ 9 คูณ 10 แต่ว่าอันนี้ก็จะเข้า 2 เดือนแล้ว มันก็ถือว่ายอดแตกดี ก็ถือว่าติดแล้วนี่ ยอดเขาก็แตกดีอยู่เนาะ เพราะว่าเฮา มันเป็นโซนของเฮา มันเป็นดินทรายปนแร่เป็นบางหม่อง บางหม่องก็เป็นทรายล้วนๆเลย แล้วก็ธาตุอาหารก็สิบ่มี เพราะว่ามันเป็นสวนยางเก่าเนาะ เป็นสวนยางเก่าที่เฮาโละมาปลูก เราจะทำแถวอย่างนี้ ปลูกมาประมาณเดือนกว่าๆ จะเข้า 2 เดือนแล้วนะ ยังบ่ทันได้เดินระบบน้ำอยู่ แต่ว่าเราดึงสาย PE ไว้แล้ว ขั้นแรกเราก็จะใส่ท่อ PE ก่อน เพราะว่างบมันมีน้อยเนาะ งบมันมีน้อย ถามว่า เอ้ย ขั้นตอนใส่ PE ทำไมมันขยักขย่อน แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องมาเปลี่ยนเป็น PVC งบมันมีน้อยค่ะ เดี๋ยวพอมีแล้วเราค่อยเปลี่ยนใหม่เนาะ เอาแค่แก้เฉพาะหน้าไปก่อน มีแค่ไหนก็ทำไปตามที่เรามีนั่นแหละ ปะ ไปเบิ่งดินที่บ่มีธาตุอาหาร มันเป็นหยังคือว่าดินบ่มีธาตุอาหาร บ่มีธาตุอาหาร เพราะว่าเป็นดินทราย เวลาฝนตกมันก็จะอิเละเปะปะเฉอะแฉะไปหมด เพราะว่ามันเป็นดินทราย มันก็จะขาวอย่างเงี้ย ขาวคันลานนะสิ เนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเขาติดแล้ว เพราะว่าเขาแตกยอด สำหรับทุเรียนเล็กเนาะ สำหรับทุเรียนเล็ก ใครที่ว่าท้อแท้ดินไม่ดี ดินไม่ดีเราก็ปลูกไปเถอะค่ะ เฮาก็ปรุงเอา นี่เฮาก็ปรุงเอาเนี่ย นี่เขาก็ติดแล้ว อันนี้ก็ยังไม่ถึง 2 เดือนนะนี่ เราเพิ่งปลูกในดินก็มึงเนี่ย ถามว่าดินมีธาตุอาหารไหม ดินไม่มีธาตุอาหารหรอก ขาวอากลากอยู่ แต่ว่าเราก็ปลูก โอ้ ปลูกเยอะอยู่เหมือนกัน ไม่น้อยเท่าไหร่เนาะ เราก็ปลูกไปอย่างนั้นปะ เราไปดูตรงที่ว่า อันนี้มันติดแล้วนี่ แต่ว่าไม่มีธาตุอาหารหรอก เพราะว่ามันเป็นดินทรายป่ายางที่เราโละ PE เราเตรียมมาไว้ดึงไว้ก่อน ปลูกมาจะ 2 เดือนและยังบ่ทันได้เดินระบบน้ำเลย กำลังดึงท่อ PE ไว้ปลูก PE ก่อน PE เราใส่ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 2 นิ้วแยกออกไปตามรายย่อย ตามเต้าทุเรียนน่ะนะ เฮาใส่ PE 2 นิ้ว แต่ว่าท่อเมน ท่อเมนที่จะแยกออกมาหา PE นี่เราใช้ 4 นิ้ว เราใช้ท่อเมน 4 นิ้ว แยกออกมา 2 นิ้วเนาะ พอบ่พอเฮาก็ค่อยคิดว่ากันอีกเทื่อนึง เนี่ย อันนี้ก็เริ่มแทงยอดเริ่มจะติดแล้ว แต่ตอนนี้ดินมันแน่นนะนี่ ฝนหยุดปั๊บก็ดินแน่น ทำไมถึงว่าฝนหยุด ฝนหยุดไป 3 วัน 4 วัน แต่มื้อนี้ฮ้องหึมๆ มาแล้ว แต่ว่าระบบสปริงเกอร์เรายังไม่มี เราก็เลยยังไม่ได้รด ดึงแต่ท่อ PE ไว้ซื่อๆ ต้องมีระบบน้ำเนาะ แต่ว่าก็ใจจดใจจ่อกับท้องฟ้าอยู่ อาจสิหดมาให้จักหน่อยแน่ นี่เห็นบ่ ดินไม่มีธาตุอาหาร ดินทรายขาวๆ ไปดูข้างหน้ายิ่งขาว เดี๋ยวจะพาเดินไปดู แต่ว่าเราก็ปลูก เดี๋ยวเราจะแก้ ค่อยๆ ทดลองแก้ไปเนาะ มันก็จะ นี่ เริ่มจะเข้า 2 เดือนแล้ว เดือนกว่าๆ มันก็เริ่มติดทุกต้นแล้ว เริ่มจะติดแล้ว ถ้ามันติดเป็นอย่างคือว่ามันติด มันก็ยอดมันก็สิแตกออกมา หางปลาทู หางดาบก็ว่าไปว่านี่ เห็นไหม ดินมันจะไม่มีธาตุอาหาร มันก็จะเป็นดินทรายขาวๆ อย่างนี้ เพราะว่าเฮาโละป่ายางปลูกทุเรียนเนาะ แต่ว่าเราก็ไม่ท้อแท้ เราก็ทำอยู่ ทำอยู่ตลอด ลองผิดลองถูก เราก็เป็นมือใหม่อีก เหมือนกันค่ะ เราก็เป็นมือใหม่อีก โซนภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดบึงกาฬเฮาเนาะ เฮาก็เป็นมือใหม่คือกัน แต่ว่าเฮาก็อยากให้มาเห็นว่าดินของเฮาเป็นป่ายางเก่า แต่ว่าเฮามาโละปลูกทุเรียนน้อย แต่ว่าพอเป็นดินยังไงเอ่ย ทุเรียนถึงจะชอบ ไม่รู้เขาชอบดินยังไง ถ้าจะเอาแบบเป๊ะ 100% น่ะ มันก็บ่ได้เนาะ แต่ว่าเฮาอยากปลูกอะนะ เนี่ย ดินของเราจะเป็นอย่างเงี้ย ทรายแบบขาวจั๊วะ มีหินแห่ปนในจักหน่อยนึง แต่ว่าอันนี้ก็เริ่มติดแล้วเด้ เริ่มติดแล้ว เนี่ยยอด เป็นอย่างคือว่าเริ่มติดแล้ว เพราะว่ายอดเขาออกมาแทงยอดแล้วเนาะ เป็นหางปลาทู เป็นหางดาบแล้ว แต่ดินทรายเห็นบ่นี่ ดินทราย ทรายเหมือนกันแต่มีแฮ่ปนจักหน่อย ขาวอากลาก ดูธาตุอาหารบ่มี บ่มีธาตุอาหารดอกค่ะ แต่ว่าทำไมไม่มีธาตุอาหาร เราก็จะทดลองปรุงอาหารให้เขาเนาะ เพราะเขาติดแล้ว มันสิ 2 เดือนแล้วเด้ พอเขาติดแล้วเราก็จะทดลองปรุงอาหารให้เขา ปรุงยังไง ถ้าว่างก็ส่วนมากก็จะไม่ทำได้ทุกต้นหรอก เพราะมันเยอะ อันนี้ทดลองไปก่อน ทดลองไปก่อน ถามว่าเมื่อกี้ PE 2 นิ้วที่เขาสั่งมาเนาะ นี่ ท่อเมน ท่อเมนของเรา เราก็จะ 4 นิ้ว PVC 4 นิ้ว ทำเป็นท่อเมนแล้วก็ทำอย่างงู้น แล้วก็เฮาก็จะดึงท่อ PE ไว้ ดึงท่อ PE ไปเป็นแถว แถวละเส้น เส้น 2 นิ้ว ท่อ PE นะ 2 นิ้ว แต่ว่าท่อเมนอะอยู่ที่ 4 นิ้วเนาะ เฮาก็จะตั้งวาล์วไว้ก่อน แล้วพอทำอะไรเสร็จ เราก็จะต่อเข้าไปก๊อกก๊อกก๊อกตรงนั้น แล้วก็เจาะเจาะเจาะตามเต้าทุเรียนเลยเนาะ เจาะตามเต้ามันเลยเนี่ย มื้อนี้ท้องฟ้าก็คือสิเติมน้ำให้อยู่ เพราะว่าบึงกาฬแดดมา 2-3 วันแล้ว บึงกาฬแดดมา 2-3 วันแล้ว บึงกาฬภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสานเฮานี่แหละเนาะ จังหวัดบึงกาฬ อำเภอพรเจริญ นี่เห็นไหม ตรงนั้นน่ะ ที่ถ่ายไปเมื่อกี้นี่มันเป็นดินขาวเลย ถ้าเป็นแบบฝนบ่ตกนี่มันสิขาวเลย ขาวก็คือถือว่าธาตุอาหารน้อย หรือว่าไม่มีธาตุอาหารซะเลยเนาะ แต่ว่าเราก็เลยได้มาทดลองมาปรุง ปรุงให้มันคือเฮาแกง แกงเราก็ต้องปรุงเนาะ น้ำเปล่าๆที่เราใส่หม้อเสร็จเราก็ต้องมาปรุงพริก ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส เราก็ว่ากันไป <laughs> เนี่ย เฮาก็สิมาพรวนดินขึ้นรอบๆต้นมันก็เลย บัดนี้พรวนดินขึ้นรอบๆต้น พรวนห่างๆต้นจักหน่อย ห่างก็ห่างทำพอดีนั่นแหละเนาะ นี่เฮาก็ห่างๆจักหน่อย ห่างพอดีนะนี่ มาส่ำนี้ นี่ต้นมันนี่ บ่ต้นมันนี่ เฮาก็เอาประมาณส่ำนี้ แล้วก็เฮาก็ เนี่ย ที่ใส่ไปนี่ก็คือปุ๋ยหมัก หมักแกลบไว้ เราก็หมักไว้แล้วเนี่ย เราก็ใส่ไปแล้ว เราก็จะทดลอง ถามว่าฝนหยุดตกประมาณ 3-4 วันเนี่ย ดินเขาแข็งเป๊กเลยนะนี่ ดินแข็งเป๊กเลยนะ แต่ว่าเราก็เอาจอบขุดรอบๆๆ พรวนให้สักหน้อย เฮาก็ปุ๋ยหมักใส่เข้าไป ถ้ามีเวลาเนาะ ทดลองไม่กี่ต้นหรอก เพราะว่าทำไม่ไหว มันนู่น จะให้ทำทุกต้นมันก็ต้องหลายคนช่วยกันเนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอคนมาช่วยก่อนนู่น ดินมันขาวๆอย่างงู้น เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงอาหารให้มันอย่างนี้ ทำคนเดียวก็ทำเล่นๆไปก่อนนะ ทดลองไปก่อนนี่นะ เราก็จะมาปรุงอาหารให้มันจังซี่ เนี่ย ปรุงอย่างเงี้ย ใส่ปุ๋ยหมักเข้าไป สำหรับการทำสวนเนาะ ทำสวนบ่มีผิดมีถูกค่ะ ทดลองตลอด สอบทุกปี สอบทุกเดือนทุกวัน ก็ยังสอบบ่ผ่าน แต่ก็ทำเนี่ย เฮาก็สิพรวน พรวนรอบๆ ต้น แล้วก็ใส่ปุ๋ยหมัก เติมปุ๋ยหมัก เติมธาตุอาหารให้เขาสักหน่อย ต้นมัน ต้นเขาแข็งแรงดีเนาะ นี่ ระยะใส่เราก็ใส่จากนี้โหยห่างอยู่เด้อ ถึงจะเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ แต่ว่าความในใจของเราเนี่ยก็คือมีความกลัวอยู่เด้อ กลัวเนาะ เพราะว่าถ้าเราใส่ใกล้โคนมันจะหลายๆ อย่าง เพราะว่าทุเรียนน่ะมันเป็นพืชที่อ่อนแอ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่ เราก็ยังไม่เก่งเนาะ เราก็ดูรุ่นพี่ ดูสวนใหญ่เขาทำไปเรื่อยๆ เราก็เอามาปรับมาศึกษาอยู่ตลอดนั่นแหละ แต่ศึกษาบางอย่างก็เข้าใจ บางอย่างก็ไม่เข้าใจเนาะ กับการทำสวนเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย เราทดลองดูก่อนเนาะ กับทุเรียนเล็ก